สวัสดี FC ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะ แม่ดำก็อยู่ในกรงนะคะ อยู่ในกรงให้แม่ดำอยู่ในกรงใหญ่นะคะ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ นุกไปเอาลูกแมวแล้วก็แม่เขามาเข้ากรงแล้วนะคะ เอามาเข้ากรงแล้ว เพราะว่าน้องวุ่นไปเฝ้ายายอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เป็นอย่างที่นุกคิดไว้เลยนะคะ ยายไปโรงพยาบาลด่วนเลย เพราะว่าหายใจไม่อิ่มไม่ทั่วท้องแล้วก็ต้องไปให้เครื่องช่วยหายใจที่โรงพยาบาล แล้วก็ไม่รู้ว่าอาการยายจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะนุกก็เลยเลิกจากน้องวุ่นเขาไลน์ไปบอกตั้งแต่ก่อนโรงเรียนจะเลิกนะคะ ก็ว่าวุ่นไปเฝ้ายาย นุกก็รู้เลยว่านุกต้องทำยังไง นุกก็รีบกลับมาบ้านนะคะ มาเอาน้องแมวกับแม่เขาเข้ามาในกรงใหญ่นะคะ เพราะว่า <coughs> เผื่อลูกยายกลับมาจากต่างจังหวัดเผื่อเข้ามาเห็นเรากลัวเอาลูกแมวไปทิ้งก่อนนะคะ เราก็ต้องมารีบมาเอาแมวก่อน แล้วก็เอาแม่เขามาด้วยนะคะ ให้เขาได้อยู่ด้วยกัน อันนี้นุกใช้แฟลชถ่ายนะคะ เด็กๆยังไม่มีไฟนะคะ เด็กๆยังไม่มีไฟเลยกรงมันก็จะมืดนะคะ กรงมันก็จะมืดยังไม่มีไฟ แล้วอีกกรงนึงเนี่ยนุกเปิดประตูเอาไว้นะคะ เพราะว่าเด็กๆอีกพวกนึงแมวโตอ่ะ ถ้ากลางวันมันร้อนอ่ะเขาก็จะออกมานะคะ นุกก็เลยต้องเปิดกรงเอาไว้นะคะ ถ้าเขาอยากเข้าไปนอนหลบแดดหลบฝน แต่ว่ากลางวันแดดมาทางนี้นะคะนุกพรุ่งนี้นุกจะต้องหาอะไรมาบังไว้ให้เด็กๆก่อน หาอะไรมาบังแดดให้เด็กๆก่อน ก่อนที่นุกจะไปโรงเรียนนะคะ เขาก็อยู่กันดูแมวเด็กเขามีความสุขดีนะคะ วิ่งเล่นกันสนุกสนาน เพราะว่ากรงมันยาวนะคะ ก็เอาแม่เขาเข้ามาในนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆเขากระโดดขึ้นไปเล่นบนชั้นด้วยนะคะ ดีที่มันเป็นเหล็กที่เป็นตาเล็กๆถี่ๆนะคะ เพราะว่าน้องแมวลูกแมวก็สบายเลยนะคะ ไม่มีออกไม่ได้ แล้วก็เขาก็เกาะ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 ขึ้นไปบนชั้นได้เลยนะคะ ไปนั่งเล่นบนชั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านกับวุ่นนี่เขาจะอยู่กรง น้องวุ่นจะเอาเขาไว้ในกรง2ชั้นนะคะ แล้วก็ปล่อยออกมาเล่นบ้าง แต่ว่าที่นี่ โอ้โห วิ่งเล่นได้สบายเลยค่ะ วิ่งเล่นได้สบายเลยกรงมันยาวนะคะ เป็นบุญของพวกเด็กๆจริงๆนะคะ นี่ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดี FC ท่านเมตตาให้มีกรงเนี่ย เด็กๆไม่มีที่อยู่เลยนะคะ เด็กๆไม่มีที่อยู่เลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ที่ท่านได้ริเริ่มนะคะ <laughs> ว่าน้องก็ควรจะมีกรงนะคะ แล้วก็ท่านก็สนับสนุน แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ ขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ช่วยให้น้องได้มีกรงด้วยนะคะ อยู่ในนี้ก็ปลอดภัยแล้วลูกสบายเลย แต่ว่า อย่างหนึ่งที่นุกอยากจะขอนะคะ ก็คือไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ที่ มันต้องติดประมาณสัก 1 2 3 3 อันนะคะ 3 อันที่เป็นประมาณสัก1,000 วัตต์นะคะ ประมาณที่มัน ยิ่งมันวัตต์เยอะมันยิ่งเก็บแบตได้เยอะเวลากลางวันที่มันจะ ที่มันเป็นโซลาร์เซลล์เนาะ มันก็จะเอาแบตมาจากความร้อนของแสงแดดเงี้ยค่ะ มันก็จะอยู่ได้ยันเช้านะคะ แสงไฟนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่า หลังบ้านนู้นน่ะ มันจะรั้วมันจะต่ำนะคะ รั้วมันจะต่ำแล้วนู่นเปิดไฟหลังบ้านไฟหลังบ้านมันก็ไม่มาข้างบ้านนะคะ มันนุกจะเปิดไฟไว้ทุกคืนเลย เปิดไฟหลังบ้านเอาไว้ แล้วก็เปิดไฟให้ขาว แล้วก็เปิดไฟหน้าบ้าน เพราะว่ารั้วบ้านนุกมันต่ำนะคะ มันต่ำ มัน ใครก็ปีนเข้ามาง่ายนะคะ รั้วบ้านนะคะ ก็ตอนที่ช่างเขามาทำทาสีให้เขาก็บอกอยู่ว่าคุณครูน่าจะทำลวดหนามขึ้นมาอีกสัก3ชั้น เพราะว่าหลังบ้านรั้วมันต่ำมาก แล้วอยู่ผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียว น่าจะทำขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ คือนุกก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันจะเท่าไหร่นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็จริงๆคิดอยากทำอยู่นะคะ แล้วช่างเขาก็มาพูดแบบนี้ก็ <laughs> เขาก็คงจะเห็นเรา อยู่คนเดียวนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง เขาก็แนะนำเรานะคะว่าควรจะทำลวดหนามขึ้นมาสัก3ชั้น เพราะว่าข้างหลังมันก็เป็นทางที่ รับตาคนนะคะ หลังบ้านนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นห่วงเด็กๆด้วยค่ะ ไม่อยากให้ใครปีนเข้ามาเผื่อมาวุ่นวายกับเด็กๆเงี้ยค่ะ มันปีนง่ายนะคะ มันปีนง่าย วันนี้ก็สงสารน้องวุ่นมากนะคะ แล้วก็คิดถึงเขาด้วยนะคะ ถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาจะมาเล่นกับนกตอนเย็น คุณครูขาอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ เขาก็ดูแลแมวเด็กเอาไว้จนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่แมวเนี่ยจะต้องได้ทำหมันนะคะเนี่ย ไม่งั้นก็ออกลูกออกมาอีก น้องวุ่นเขาก็ไปเฝ้ายาย ถ้ายายเขาเป็นแบบนี้เขาไปไหนไม่ได้ละค่ะ เขาเฝ้าอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ ก็ จะไลน์ไปบอกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงแมว เพราะว่า เขาก็รักนะคะ เขาเลี้ยงมาเขาก็รักนะคะ พวกแมวเนี่ย แมวเด็กเนี่ย เราก็เมตตาเขาไปนะคะ เด็กๆ ที่นอนเนี่ย ที่นอนที่เป็นเตียงไม้อันเนี้ยค่ะ ยังใช้ได้จนทุกวันนี้นะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านซื้อให้นะคะ ยังใช้ได้จนทุกวันนี้ ไม่มีไฟนะคะ ไม่มีไฟ ถ้านกก็ <laughs> ท่านใดจะเมตตานะคะ เมตตาไฟให้เด็กๆ นกก็จะขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะว่า เปิดไฟหลายหลอดนะคะ เปิดไฟหลายหลอดทุกวันเลย มันค่าไฟมันก็ต้องขึ้น ถ้าเราจะใช้ไฟเราต้องใช้แบบเป็นแบบโซลาร์เซลล์นะคะ ที่มันมีวัตต์เยอะๆ แล้วมันก็เก็บแบตได้เยอะ มันจะได้สว่างถึงเช้านะคะ ให้แม่ดำอยู่ในนี้แหละ พรุ่งนี้นุกก็จะให้เขาอยู่ในนี้แหละ ต้องไปซื้อกระบะทรายมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเอาอาหารไว้ให้ เอาน้ำไว้ให้ มีกระบะทราย ก็ดีนะคะ ก็ดี กรงนี่ดีมากเลยนะคะ ดี เด็กๆเขาอยู่กันแบบไม่อึดอัดนะคะ อยู่กันแบบไม่อึดอัด ดูเขามีความสุขนะคะ เขาปีนป่ายขึ้นไปเล่นบนชั้นด้วยนะคะ